เรียกว่าเต็มไปด้วยสีสันนะครับ โดยเฉพาะโทนสีชมพูพาสเทลหลากเฉดสี ก็มาช่วยดับร้อนในช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนนะให้กับเหล่าสาวกนะฮะ แฟนผลงานนะสมกับชื่อเพลงเลยว่า Ice Cream นะฮะผลงานเพลงล่าสุดจากสี่สาว BLACKPINK Girl Group นะ Go Inter จากเกาหลีใต้นะซึ่งอย่างที่ทราบกันนะว่าเพลงนี้ครับได้ร่วมงานกับ Selena Gomez นะเป็นดารานักร้องสาวชื่อดังแห่งฝั่งฮอลลีวูดมาร่วม featuring แบบสุดร้อนแรงแบบไม่มีใครยอมใคร
อย่างที่มีการเปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้ครับว่าเพลงนี้ได้ทีมนักแต่งเพลงแถวหน้าของฮอลลีวูดนะฮะร่วมสร้างสรรค์ที่สำคัญครับมีศิลปินนักร้องรางวัลแกรมมี่อย่างอารีนา กรานเดนะฮะร่วมในทีมเขียนเพลงด้วยสี่สาว BLACKPINK พูดถึงเพลงใหม่นี้ก่อนจะปล่อยมิวสิกวิดีโอว่าหวังจะให้แฟนๆเนี่ยได้สัมผัสถึงสีสันและรสชาติใหม่ๆทางดนตรีที่ต่างจากเพลงก่อนหน้านี้อย่าง How You Like That นะฮะอย่างสิ้นเชิงเลยขณะเดียวกันครับพวกเธอก็ดีใจและตื่นเต้นสุดๆที่ได้ร่วมงานกับ Selena Gomez เพราะพวกเธอเป็นแฟนผลงานของศิลปินคนนี้และแม้จะไม่ได้เจอกันแบบตัวเป็นๆทั้งสี่สาวก็ได้เรียนรู้อะไรมากมายจากการประชุมหารือเพื่อสร้างสรรค์เพลง Ice Cream ครับกันหลายต่อหลายครั้งเลยครับแฟนๆได้ฟังกันแล้วก็น่าจะรู้สึกได้ว่า Ice Cream เนี่ยเป็น track ที่มีความอินเตอร์และเน้นภาษาอังกฤษมากกว่าเพลงไหนๆที่ผ่านมาของ BLACKPINK ครับและนี่คือซิงเกิลที่จะปล่อยก่อนหน้าอัลบั้มเต็มชุดแรกของพวกเธอก็จะตามมาช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้ซึ่งคาดหวังไว้นะฮะว่าได้ถึงความหลากหลายทางดนตรีและสีสันที่นับไม่ถ้วนทั้งสี่สาววงนี้พร้อมจะเสิร์ฟให้กับแฟนเพลงครับ